ดุวะดุหุมาปัญโย ได้โปรดเมตตา
น้อมนำ
น้อมนำดวงจิตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่ชะตาเจ้าของกายสังขารจงโหดวงจิตของข้าพเจ้าเด็กหญิงเฮตาสุบักเกิดวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดเถิด
มาร่วม
มาร่วมสวดมนต์จักรพรรดิพร้อมกันกับพวกเราเพื่อเพื่อกำลัง
พุทธัง
ทางชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตัง
พุทธัง
เมปู พุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิครูอุชาอาจาริยผู้นางวันทามิมาตามิตุผู้นางวันทามิพระไตรสิกขาผู้นางวันทามิ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
โอเค ทุติยัมปิ
ปานะ พุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง
คัจฉามิ ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิปานา
ต ธัมมัง ตติยัมปิสังฆัง
ปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
ปานา อทินนา
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อพรัมมจริยา
สุ นาจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
มุสา
วาทาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สุรา
ราเมรยะปชฌปมาทฐานะเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อิมานิ
อิมานิปัญจสิกขาทนามิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาทิยามิ
ปทานิสมาธิยามิ อิมานิ อิมานิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสัมมาทิยามิ
สีเลนะ
สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะพุทธิยติตัสมาสีลาวิโสหะเย
นะโมตัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังอาราธนานัง
ทังสรณังกโรมิธัมมังอะระหะนานังกโรมิสังฆังอะระหะนานังกโรมิ
ธัมมัง นะโมโพธิ
พุทโธโพธิสัตโตอาคติมายะอิติภะคะวะ
นะโมโพธิ
โพธิสัตโตอาหาติมายะอิติภะวะ
นะโม
นะโมโพธิสัตโตอาคติมายะอิติภะวะ
นะโมโพธิสัตโตพรหม
นะโมโพธิสัตโตภุมาบาโยนะโมโพธิสัตโตภุมาปัญโย นะโมโพธิสัตโตภูมิปัจโย
โยโทโส
โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธสมิงปปะกะโตมายาคมะคะเมกะตังโคสัสสะพะปะตังวินัสสตุ
โยโทโส
โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธสมิงปปะกะโตมายาคมะคะเมกะตังโทสัสสะพะปะปะวินัสสันตุ
ธัมมัสมิง โยโทโสโมหะจิตเตนะ
โสโมหะจิตเตนะ
สังฆสมิง
สังฆสมิงปปะกะโตมายาคมะคะเมกะตังโทสัสสะพะปะตังวินาสันตุ
นะโมตัสสะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาหิรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิหะติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีสมหาหิรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิหะติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาหิรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิหะติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาหิรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิหะติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังจีวรีจมหาเฮรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิหริโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทเทพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาอรปัตตาปัจเจกานันเจยังภาลังอรหันตานังชติเชนะละขังวาทามิสัพพโสสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานัน
สัพเพพุทธา จะยังพลัง
เจรังอรหันตานังชติเชนะละขังปัทามิสัพพโส
สัพเพ
เพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา
ทรับ
ภลปัตตาปัจเจกานันเจยังพลังอรหันตานังชติเชนะละขังปัทามิสัพพโส
พุทธัง
สัพพังหิหามิหังมะหิหามิสังฆังหิหามิ
กราบอาราธ
กาบลหนาบารมีหนึ่งวันเดือพรหมปัญโย
ได้โปรดอุทิศบุญกุศลนี้
โปรดเมตตาตอนนี้ให้แก่ เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากิชะตาเจ้าของกายสังขารเจ้าของดวงจิตของข้าพเจ้าเด็กหญิงราชสว่างวัที่จิกายายุสองพันห้าร้อยสิบแปดเกิด เกิดวันที่ที่แปดเธอสาธุ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดด้วยเทอญ กราบดีๆ เรียบร้อย
กรรม